อืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ttb ยินดีให้บริการค่ะวันนี้ลูกค้าสนใจให้ดูแลเรื่องใดคะ
อยากจะสอบถามตัวสินเชื่อบุคคลนะคะ
สินเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำตัวนะคะดิฉันชื่อสุภลักษณ์นาทสันค่ะรหัสพนักงาน54521นะคะตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมธุรกิจสาขาค่ะเลขที่นายหน้าประกันชีวิต6603001238เลขที่นายหน้าประกันวินาศภัย6604002348ค่ะก่อนอื่นเลยรบกวนขอบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนลูกค้านะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะลูกค้าชื่อคุณ Supattra Rungsee นะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้ยังอยู่ที่360หมู่2ตำบลจันโจ้ใต้อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย57270อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ยังเป็นเบอร์0827872531ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ประกอบอาชีพยังเป็นพนักงานของ ttb อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะก่อนอื่นเลยขออนุญาตแจ้งสี่สิทธิขั้นพื้นฐานผู้บริโภคนะคะก็คือสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องค่ะสิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการได้อย่างอิสระนะคะสิทธิที่จะเรียกร้องเพื่อความเป็นธรรมและสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาชดเชยกรณีเกิดความเสียหายนะคะตรงนี้คุณสุภัตราสนใจเป็นตัวสินเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตใช้ Product Catalog เพื่อเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์นะคะในส่วนนี้ค่ะสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะจะเรียกว่าสินเชื่อ Cash to Go นะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับลูกค้าที่ต้องการเงินก้อนเลยเข้าบัญชีเลยนะคะแล้วก็ทำการผ่อนชำระเป็นงวดๆไปนะคะสูงสุดจะสามารถชำระได้ถึง72งวดเลยนะคะอีกตัวหนึ่งค่ะจะเป็นในส่วนของบัตรกดเงินสดค่ะหรือว่า ttb Flash Card ค่ะตัวนี้จะเป็นวงเงินสินเชื่อที่อยู่ในบัตรค่ะซึ่งลูกค้าสามารถนำไปกดเงินสดหรือว่าไปรูดผ่อนของได้ค่ะตามร้านที่เข้าร่วมรายการค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะตรงนี้คุณสุภัตราสนใจตัว Cash to Go หรือว่าตัว ttb Flash Card ดีคะ
เอาเป็นตัว Cash2Go นะคะ
ได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นเอกสารนำเสนอนะคะตัวของผลิตภัณฑ์นะคะ Fact Sheet สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ttb Cash to Go ค่ะ ตัวนี้ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ttb Cash to Go นะคะประเภทผลิตภัณฑ์ค่ะจะเป็นบริการสินเชื่ออเนกประสงค์นะคะในรูปแบบของวงเงินสินเชื่อที่มีกำหนดระยะเวลานะคะเพื่อใช้ในการอุปโภค หรือบริโภคส่วนตัวนะคะส่วนบุคคลไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันค่ะและคิดอัตราดอกเบี้ยนะคะแบบลดต้นลดดอกค่ะ โดยเมื่อ ท่านได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะ ธนาคารจะโอนเงินทั้งจำนวนนะคะ เข้าบัญชีออมทรัพย์ของลูกค้าเองนะคะ ตามที่ระบุไว้ในใบสมัครนะคะ ซึ่งท่านสามารถชำระคืนเป็นงวดรายเดือนนะคะ กรณีสินเชื่อส่วนบุคคล ttb Cash to Go เคลียร์หนี้ค่ะ เป็นการนำหนี้ที่เกิดจากบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล จากหลาย ๆ สถาบันการเงินอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ ttb ค่ะ มารวมไว้ที่เดียวนะคะ เพื่อขออนุมัติสินเชื่อส่วนบุคคล ttb Cash to Go เคลียร์หนี้ไปชำระหนี้โดยสามารถยื่นเอกสารใบแจ้งหนี้ หรือใบเสร็จรับเงินจากสถาบันการเงินอื่น ประกอบการสมัครสินเชื่อนะคะ ได้สูงสุดถึง 4 รายการนะคะ ลักษณะสำคัญของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือวงเงินสินเชื่อนะคะ ตั้งแต่ 15,000 บาท ถึง 2 ล้านบาทนะคะ กรณีลูกค้ามีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไป วงเงินสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ กรณีลูกค้ามีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนน้อยกว่า 30,000 บาท วงเงินอนุมัติสูงสุดนะคะไม่เกิน 1.5 เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ และมีวงเงินสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับจากสถาบันการเงินอื่น หรือผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลรายอื่นไม่เกิน 3 แห่ง ทั้งนี้ลูกค้าที่มีหรือเคยมีวงเงินสินเชื่อก่อนวันที่ 1 กันยายน 2560 วงเงินสูงสุดไม่เกิน 5 เท่านะคะ ของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนค่ะ หมายเหตุนะคะ วงเงินสินเชื่อสูงสุดที่ได้รับจะพิจารณาวงเงินสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันทุกประเภทรวมกัน ได้แก่ วงเงินสินเชื่อ บุคคล ttb Cash to Go และวงเงินสินเชื่อบัตรกดเงินสด ttb Flash นะคะ การคำนวณอัตราดอกเบี้ยค่ะ เป็นแบบลดต้นลดดอกนะคะ effective rate นั่นเองนะคะ โดยคำนวณเป็นรายวันค่ะ ให้ถือว่าใน 1 ปีค่ะ มีทั้งหมด 365 วัน หรือ 366 วันนะคะ วิธีการรับเงินสินเชื่อนะคะ ธนาคารจะโอนเงินสินเชื่อเข้าบัญชีออมทรัพย์ของท่านนะคะ ตามที่ระบุไว้ในใบสมัครดังนี้นะคะ บัญชีออมทรัพย์ ttb ค่ะ กรณีอนุมัติภายในเวลา 16 นาฬิกานะคะ ได้รับเงินสินเชื่อภายในวันทำการเดียวกัน กับวันที่ได้รับอนุมัติวงเงินนะคะ และเปิดบัญชีสินเชื่อนะคะ กรณีอนุมัติหลัง 16 นาฬิกา ได้รับเงินสินเชื่อภายในวันและเวลาทำการถัดไป นับจากวันที่ได้รับอนุมัติวงเงินและเปิดบัญชีสินเชื่อนะคะ กรณีบัญชีออมทรัพย์เป็นของธนาคารอื่นค่ะ กรณีอนุมัติภายในเวลา 16 นาฬิกา ได้รับเงินสินเชื่อภายใน 2 วันทำการ นับจากวันที่ได้รับอนุมัติวงเงินและเปิดบัญชีสินเชื่อนะคะ กรณีอนุมัติหลังเวลา 16 นาฬิกา ได้รับเงินสินเชื่อภายใน 3 วัน ทำการนับจากวันที่ได้รับอนุมัติวงเงินและเปิดบัญชีสินเชื่อนะคะ กรณีสินเชื่อส่วนบุคคล ttb Cash to Go เคลียร์หนี้ค่ะ วงเงินที่ได้รับอนุมัติธนาคารจะดำเนินการออกเช็คนะคะ ตามแต่ละสถาบันการเงิน เพื่อไปชำระหนี้เดิมที่ลูกค้าได้แจ้งความประสงค์ไว้นะคะ และหากมีวงเงินคงเหลือจากการชำระหนี้แล้วนะคะ ธนาคารจะดำเนินการโอนเงินสินเชื่อเข้าสู่บัญชีที่ลูกค้าได้แจ้งไว้ตามขั้นตอนปกตินะคะ ระยะเวลาการผ่อนชำระค่ะ ตรงนี้ระยะเวลาผ่อนชำระนะคะ ตั้งแต่ 12 เดือนถึง 72 เดือนนะคะ อายุลูกค้ารวมระยะเวลาผ่อนชำระคืนต้องไม่เกิน 60 ปีนะคะ ประเภทการผ่อนชำระค่ะ เป็นผ่อนชำระเป็นรายเดือนเท่ากันทุกงวดนะคะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยและการคำนวณค่ะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ ปกติอยู่ที่ 18% ถึง 25% ต่อปีค่ะ CPR ถึง CPR บวก 7% ต่อปีค่ะ หมายเหตุ อัตราดอกเบี้ยปกติที่ลูกค้าได้รับจะขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้าค่ะ โดยผู้มีรายได้ประจำนะคะ หรือผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ และรายได้เฉลี่ยรวมต่อเดือนตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ ในขณะนั้นนะคะ ตัวอย่างเช่นหากลูกค้ามีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนค่ะ อยู่ที่ 20,000 บาท ถึง 29,999 บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยปกติต่อปีนะคะ กรณีที่เป็นผู้มีรายได้ประจำนะคะ จะอยู่ที่ CPR บวก 7% นะคะ เท่ากับ 25% ค่ะ หากเป็นผู้ประกอบกิจการส่วนตัวนะคะ ตัวนี้จะละเว้นดอกเบี้ยนะคะ ก็คือจะไม่เข้าเงื่อนไขในส่วนนี้นะคะ หากเป็นเจ้าของกิจการเนาะ ถ้าเงินไม่ถึง 30,000 ก็จะไม่เข้าเงื่อนไขในการสมัคร Cash to Go นะคะตัวอย่างต่อไปกรณีที่ลูกค้ามีรายได้ 30,000 ถึง 49,999 บาทนะคะ ผู้มีรายได้ประจำค่ะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ CPR บวก 6% หรือ 24% นะคะ ผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะอยู่ที่ CPR บวก 7% เท่ากับ 25%ค่ะสำหรับผู้มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 200,000 บาทขึ้นไปค่ะ ผู้มีรายได้ประจำนะคะ จะอยู่ที่ CPR เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 18% นะคะ ผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ จะอยู่ที่ CPR บวก 5% เท่ากับ 23% ค่ะ อัตราดอกเบี้ย CPR นะคะ หรือว่า Consumer Product Rate หมายถึง อัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำค่ะสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลที่ธนาคารกำหนด ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะคะ และอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของธนาคาร ซึ่งจะติดประกาศให้ทราบนะคะที่สาขา ttb และที่ www.ttbbank.com ค่ะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ CPR ล่าสุดมีผลบังคับใช้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เท่ากับ 18% ต่อปี ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยลอยตัวสามารถเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้นะคะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยและการคำนวณค่ะสำหรับค่างวดผ่อนชำระรายเดือน และจำนวนเงินทั้งหมดที่ต้องชำระคืนตลอดสัญญานะคะ ขึ้นอยู่กับข้อมูลของการขอสินเชื่อของลูกค้าค่ะ ตัวอย่างประมาณการผ่อนดังนี้นะคะ ซึ่งคำนวณจากจำนวนเงินต้น 100,000 บาทนะคะ ระยะเวลาผ่อนชำระ 60 งวดค่ะ และอัตราดอกเบี้ยในแต่ละอัตราของกลุ่มลูกค้าดังนี้นะคะ อัตราดอกเบี้ยปกติต่อปีค่ะ CPR เท่ากับ 18% นะคะ ผ่อนชำระต่อเดือนก็จะอยู่ที่ 2,540 บาทค่ะ จำนวนเงินเอาประกันทั้งหมดนะคะที่ขออภัยค่ะจำนวนเงินทั้งหมดที่ต้องชำระคืนตลอดอายุสัญญาจะอยู่ที่ 152,400 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น CPR บวก 5% เท่ากับ 23% ค่ะ ยอดผ่อนชำระต่อเดือนจะอยู่ที่ 2,820 บาทค่ะจำนวนเงินทั้งหมดที่ต้องชำระคืนนะคะก็คือ 169,100 บาทค่ะ ต่อไป CPR บวก 6% ค่ะ เท่ากับ 24% ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 2,880 บาทค่ะ เงินจำนวนเงินเอาทั้งหมดที่ต้องชำระคืนจะอยู่ที่ 172,500 บาทค่ะ CPR บวก 7% เท่ากับ 25% นะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 2,940 บาทค่ะ จำนวนเงินทั้งหมดที่ต้องชำระคืนจะอยู่ที่ 175,000 บาท 900 บาทนั่นเองนะคะ ตอนนี้มีหมายเหตุค่ะ อัตราดอกเบี้ยปกติที่ลูกค้าจะได้รับขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้าค่ะ ผู้มีรายได้ประจำหรือเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะ และมีรายได้เฉลี่ยรวมกันต่อเดือนตามที่ธนาคารกำหนดในขณะนั้น โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาขา ttb หรือผ่านทางเว็บไซต์ ttbbank.com นะคะ ธนาคารจะเริ่มคำนวณดอกเบี้ยนะคะ ตามอัตราดอกเบี้ยในแต่ละกรณี เมื่อได้โอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคล ttb Cash to Go เคลียร์หนี้ธนาคารจะเริ่มคำนวณดอกเบี้ยตามอัตราดอกเบี้ยในแต่ละกรณี เมื่อได้โอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ของลูกค้า หรือนำเช็คชำระหนี้สถาบันการเงินเดิมแต่ละแห่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราดอกเบี้ย CPR อาจเปลี่ยนแปลงไปตามประกาศของธนาคาร ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว อาจทำให้จำนวนเงินค่างวด หรือจำนวนงวดในแต่ละการชำระคืนเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้นะคะ อัตราดอกเบี้ย หรือเบี้ยปรับกรณีผิดนัดชำระนะคะ อัตราดอกเบี้ยหรือเบี้ยปรับและค่าธรรมเนียมสูงสุดจากการผิดนัดชำระหนี้ เป็นไปตามประกาศของธนาคารสูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปี ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระนะคะ บนฐานเงินต้นของค่างวดที่ค้างชำระในแต่ละงวดค่ะ ต่อไปจะเป็นเงื่อนไขนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ ผู้มีรายได้ประจำนะคะ เช่นพนักงานประจำข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะ อายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 59 ปีนะคะ อายุระหว่างระยะเวลาผ่อนชำระคืนต้องไม่เกิน 60 ปีค่ะ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไป โดยมีเงินเดือนประจำนะคะ หรือว่า Basic Salary และ รายได้ประจำนะคะที่ได้รับเท่ากันทุกเดือนค่ะ รวมกันตั้งแต่ 8,000 บาทขึ้นไปนะคะ อายุงานปัจจุบันตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไปค่ะ สำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือเจ้าของกิจการนะคะ อายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 59 ปี อายุรวมระหว่างผ่อนชำระคืนต้องไม่เกิน 60 ปี รายได้เฉลี่ยต่อเดือนตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไปค่ะ กิจการปัจจุบันนะคะจดทะเบียนดำเนินการตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไปนะคะ ในส่วนของค่าบริการและค่าธรรมเนียมค่ะ ค่าบริการต่างๆนะคะ ก็จะมีค่าอากรสแตมป์ค่ะ ธนาคารจะเป็นผู้รับชำระค่าอากรสแตมป์แทนลูกค้านะคะ อัตราปกติอยู่ที่ 0.05% ของวงเงินสินเชื่อค่ะ สูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ ค่าธรรมเนียมชำระล่าช้านะคะ ตรงนี้ไม่คิดค่าธรรมเนียมค่ะ ค่าธรรมเนียมดำเนินการสินเชื่อไม่คิดค่าธรรมเนียมค่ะ ค่าธรรมเนียมดำเนินกรณีชำระเงินต้น สินเชื่อก่อนกำหนด อันนี้ไม่คิดค่าธรรมเนียมค่ะ ธนาคารจะพิจารณายกเว้นดอกเบี้ยกรณีชำระคืนต้นสินเชื่อก่อนกำหนด ในกรณีที่ท่านได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้ว แต่ไม่ประสงค์รับเงินสินเชื่อด้วยเหตุใด ๆ โดยได้ชำระเงินต้นคืนสินเชื่อทั้งหมดภายใน 10 วัน นับจากวันที่ได้รับ โอนเงินสินเชื่อเข้าบัญชีออมทรัพย์ของท่าน ทั้งนี้ท่านจะต้องแสดงหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าไม่เคยมีรายการเบิกใช้เงินสินเชื่อออกจากบัญชีออมทรัพย์ดังกล่าวนะคะ ทั้งนี้กรณีที่ท่านต้องชำระเงินคืนเพื่อปิดบัญชีสินเชื่อ โปรดติดต่อ TTB Contact Center โทร 1428 หรือสาขา TTB เพื่อสอบถามยอดเงินรวมที่ต้องชำระทั้งหมดนะคะ ก็คือเงินต้นบวกดอกเบี้ย ก่อนการชำระเงินค่ะ ค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบข้อมูลเครดิตตรงนี้ไม่มีค่าไม่คิดค่าบริการนะคะ ค่าใช้จ่ายในการติดตามทวงถามหนี้ค่ะค้างชำระ1งวดนะคะ งวดแรก 50 บาท ต่อรอบการทวงถามหนี้ต่อบัญชีค่ะ ค้างชำระมากกว่า 1 งวด 100 บาท ต่อรอบการทวงถามหนี้ต่อบัญชีค่ะ ยกเว้นการเรียกเก็บติดตามทวงถามหนี้สำหรับกรณีลูกค้าที่มีหนี้ชำระหรือหนี้ที่ถึงกำหนดชำระสะสมที่ไม่เกิน 1,000 บาทค่ะ ค่าขอสำเนาใบเสร็จ ยอดบัญชีนะคะ ตัวนี้ไม่มีค่าไม่คิดค่าบริการนะคะ ค่าธรรมเนียมการชำระเงินนะคะชำระเงินผ่านสาขาหรือช่องทางการชำระเงินของ TTB ไม่คิดค่าบริการค่ะชำระที่สาขา TTB ชำระด้วยการโอนจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ TTB โดยหักบัญชีเงินฝากโดยอัตโนมัตินะคะ ผ่านเครื่อง ATM หรือเครื่อง ATM ของ TTB ผ่านบริการแอป TTB Touch ค่ะ ชำระผ่านตัวแทนรับชำระนะคะ อัตรา รวม VAT แล้วนะคะเคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะรับเฉพาะเงินสดนะคะสูงสุด 49,000 บาทต่อรายการคิดค่าบริการ 15 บาทต่อรายการสำหรับเขตกรุงเทพและปริมณฑลและ 20 บาทต่อรายการสำหรับเขตภูมิภาคค่ะโลตัสนะคะยอดชำระไม่เกิน 49,000 บาทต่อรายการค่าบริการ 10 บาทต่อรายการทั่วประเทศค่ะไปรษณีย์ไทยยอดชำระไม่เกิน 50,000 บาทต่อรายการค่าบริการ 10 บาทต่อรายการสำหรับเขตกรุงเทพและปริมณฑลและ 15 บาทต่อรายการสำหรับเขตภูมิภาคค่ะ หมายเหตุท่านควรชำระก่อนวันครบกำหนดชำระอย่างน้อย 2 วันทำการและจัดเก็บ ใบรับฝากชำระไว้เป็นหลักฐานการชำระเงินทุกครั้งนะคะค่าธรรมเนียมในการชำระเงินผ่านจุดบริการรับชำระต่างๆเป็นค่าธรรมเนียมตามอัตรา ที่ตัวแทนรับชำระเรียกเก็บจากท่านณจุดรับชำระเงินซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับตัวแทนรับชำระนั้นๆนะคะต่อไปจะเป็นข้อเสนอแนะและคำเตือนค่ะสิทธิหน้าที่ของผู้กู้และข้อควรระวัง ในเรื่องที่สำคัญนะคะกรณีที่ท่านต้องการชำระเงินคืนเพื่อปิดบัญชีสินเชื่อหรือชำระเงินงวดสุดท้ายโปรดติดต่อ ttb Contact Center 1428 หรือสาขา ttb เพื่อสอบถามยอดเงินรวมที่ต้องชำระทั้งหมดนะคะก็คือเงินต้นบวกดอกเบี้ยก่อนการชำระเงินค่ะหากท่านต้องชำระคืนเงินสินเชื่อและดอกเบี้ยให้กับธนาคารตามจำนวนภายในระยะเวลาที่กำหนดทั้งนี้การรับชำระคืนเงินสินเชื่อและดอกเบี้ยในงวดสุดท้ายท่านต้องชำระคืน ยอดคงค้างเงินสินเชื่อและดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมดให้แก่ธนาคารจนครบถ้วนนะคะ ในการติดตามทวงถามหนี้ธนาคารอาจมอบหมายให้บุคคลอื่นเรียกเก็บหนี้แทนธนาคารโดยจะประกาศชื่อผู้ดำเนินการแทนธนาคารไว้ที่สำนักงานใหญ่หรือที่ธนาคารสาขา ttb และอาจมีค่าติดตามทวงถามหนี้ค่ะสิทธิในการหักลบกลบหนี้นะคะธนาคารมีสิทธิในการ หักเงินจากบัญชีเงินฝากของท่านเพื่อชำระหนี้คงค้างที่ท่านมีอยู่กับธนาคารค่ะกรณีที่ท่านผิดนัดชำระหรือผิดสัญญาหรือไม่ชำระยอดหนี้คงค้างเมื่อถึงกำหนด ชำระธนาคารอาจจำเป็นจะต้องบอกเลิกสัญญาและมีสิทธิ์เรียกร้องให้ท่านชำระหนี้สินทั้งหมดตามสัญญาคืนก่อนกำหนด เวลาและอาจดำเนินการทางกฎหมายหรือ โอนขายหนี้ต่อไปท่านสามารถชำระเงินกู้มากกว่าค่างวดปกติเพื่อลดเงินต้นและดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายให้กับธนาคารได้นะคะก็คือจะเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะ เมื่อได้รับชำระค่างวดนะคะธนาคารจะนำเงินที่ได้รับไปตัด ชำระหนี้ตามยอดหนี้แต่ละงวดโดยตัดชำระค่าธรรมเนียมนะคะหรือเบี้ยปรับนะคะดอกเบี้ยและเงินต้นตามลำดับกรณีลูกค้ามีค่างวดค้างชำระธนาคารจะชำระค่างวดที่ลูกค้า ที่ลูกหนี้ค้างชำระนานที่สุดก่อนนะคะ แล้วจึงค่อยตัดชำระงวดที่ค้างชำระนานรองลงมาตามลำดับนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ งวดที่ 1 ค่ะ จะหักค่าธรรมเนียมก่อนดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นค่ะ งวดที่ 2 ค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยเงินต้น งวดที่ 3 ค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยเงินต้นนะคะ กรณีผู้กู้จ่ายชำระหนี้มากกว่ายอดที่เรียกเก็บธนาคารจะต้องตัดชำระดอกเบี้ยที่ค้างชำระก่อนนะคะ และจะทำการตัดชำระเงินต้นที่คงค้างต่อไปค่ะ การแจ้งให้ชำระหนี้หรือค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ ลูกค้าที่สมัครตั้งแต่วันที่ 18 ตุลา 2565 เป็นต้นไป จะได้รับใบแจ้งยอดบัญชีที่ธนาคารได้ส่งให้ท่านในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ ทางช่องทางดิจิตอลตามที่ท่านได้แจ้งไว้กับธนาคาร ซึ่งมีรายละเอียดต่างๆ เช่น วงเงินสินเชื่อ จำนวนเงินผ่อนชำระตามสัญญา ยอดเงินชำระงวดนี้ ยอดเงินคงค้างชำระ ค่าใช้จ่ายในการติดตามทวงถามหนี้ ค่าธรรมเนียมอื่นๆ และยอดเงินรวมที่ต้องชำระเป็นต้นค่ะ วันสรุปยอดบัญชีนะคะ ก็คือวันครบกำหนดชำระนะคะ 20 วันค่ะ วันครบกำหนดชำระนะคะ จะเป็นทุกๆวันที่ 1 5 10 15 20 25 ของเดือนนะคะกำหนดโดยระบบอัตโนมัตินะคะ ซึ่งท่านสามารถดูได้จากหนังสือแจ้งยอดการอนุมัติสินเชื่อนะคะ หรือใบแจ้งยอดบัญชีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกวันครบกำหนดชำระได้เอง เฉพาะโปรแกรมการสมัครสินเชื่อ ttb Cash to Go ผ่านทางช่องทาง ttb Touch เท่านั้นนะคะ การแจ้งได้รับการชำระเงินจากลูกค้าค่ะ ลูกค้าที่สมัครตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป จะได้รับใบเสร็จรับเงินที่ธนาคารได้ส่งให้ท่านในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ทางช่องทางดิจิตอลตามที่ท่านได้แจ้งไว้ให้กับธนาคารนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดต่างๆ เช่น รายละเอียดการรับชำระประกอบด้วยยอดที่รับชำระเงินต้นดอกเบี้ยค่าติดตามทวงถามหนี้ หรือค่าธรรมเนียมอื่นๆ และรายละเอียดภาระหนี้คงเหลือประกอบด้วยเงินต้นดอกเบี้ยปกติ ดอกเบี้ยผิดนัดชำระ และดอกเบี้ยคงค้างตั้งพักเป็นต้นค่ะ การแจ้งเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการให้บริการ หรือการแจ้งเตือนที่สำคัญต่างๆ ธนาคารจะแจ้งข้อมูลให้ลูกค้าทราบนะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ หรือการให้บริการที่มีผลกระทบต่อการใช้บริการของลูกค้า ธนาคารจะมีการสื่อสารหรือแจ้งข้อมูล อันเป็นสาระสำคัญการเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วัน ผ่านทางช่องทางต่างๆของธนาคารค่ะ ลูกค้าแจ้งข้อมูลให้กับธนาคารทราบ ท่านจะต้อง แจ้งให้ธนาคารทราบทันทีที่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัวของท่าน เช่น ชื่อนามสกุลอาชีพสถานะ สถานที่ทำงานค่ะ สถานที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ และรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้การสื่อสารข้อมูลกับท่านเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยผ่านทาง ttb สาขา ttb รวมทั้งช่องทางอื่นๆของธนาคารที่อาจเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ ต่อไปจะเป็นช่องทางในการติดต่อและร้องเรียนนะคะ ช่องทางในการติดต่อ ผู้ให้บริการนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ เพิ่มเติมได้ที่ www.ttbbank.com ค่ะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่ ttb Contact Center 1428 หรือที่ สาขา ttb ค่ะ ช่องทางในการแจ้งข้อร้องเรียนนะคะ กรณีมีข้อร้องเรียนใดๆ สามารถแจ้งข้อร้องเรียนได้ที่ ttb Contact Center 1428 หรือสาขา ttb นะคะ ข้อควรระวังนะคะ สินเชื่อ ส่วนบุคคลค่ะ หรือสินเชื่อส่วนบุคคลเคลียร์หนี้ดอกเบี้ยคิดตั้งแต่วันแรกที่ได้รับเงินกู้นะคะ วันนำเช็คชำระหนี้แทนลูกค้านะคะ โดยหากท่านผิดนัดชำระอาจมีค่าใช้จ่ายในการติดตามทวงถามหนี้เพิ่มนะคะ ท่านควรเข้าใจผลิตภัณฑ์และเงื่อนไขก่อนการตัดสินใจลงนาม หากมีข้อสงสัยโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือ ttb Contact Center 1428 หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ www.ttbbank.com นะคะ คิด 360 องศาก่อนตัดสินใจกู้นะคะ การกู้ครั้งนี้นะคะมีความจำเป็นและมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะคะ หลังจากการกู้ครั้งนี้จะไม่กระทบต่อสถานะทางการเงินทั้งในปัจจุบันและอนาคต ท่านได้ประเมินรายรับรายจ่าย หลังชำระยอดผ่อนชำระต่อเดือนแล้ว มีเงินคงเหลือเพียงพอในการดำรงชีวิตนะคะ โดยไม่ลำบากและมีความสามารถในการชำระ ยอดผ่อนต่อเดือน ได้จนครบสัญญานะคะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวค่ะ หากเหลือระยะเวลาในการผ่อนนาน จะทำให้เสียดอกเบี้ยรวมทั้งสัญญาเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้คุณสุภัตรา มีข้อมูลส่วนใดสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีละค่ะ
ค่ะ วันนี้สนใจที่จะทำรายการสินเชื่อเลยไหมคะ
เดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนเนาะแล้วก็เตรียมเอกสารนะคะ
ได้ค่ะ ในส่วนของเอกสารนะคะ ตรงนี้คุณสุภัตราเป็นพนักงานประจำนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีสลิปเงินเดือน 6 เดือน แล้วก็statement 6 เดือนนะคะ ถ้าเตรียมเอกสารพร้อมแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นนามบัตรของดิฉันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น fact sheet นะคะ มอบให้คุณสุภัตรานะคะ ถ้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อเบอร์ส่วนตัวหนูได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้ ttb ดูแลนะคะ
จบจะได้ก่อน